สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงดาวเกตุและดาวมฤตยูที่จะมากุมกันหรืออยู่ร่วมเรือนเดียวกันในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ไปจนถึงสิ้นปีคือ 31 ธันวาคม 2566 นี้ซึ่งจะเป็นการให้ผลส่งท้ายต่อชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีซึ่งจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นทางโบราณจารย์มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังพอเป็นแนวคิดหรือใช้ให้พินิจพิจารณาในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆที่จะเข้ามาและส่งผลในช่วงส่งท้ายปีนี้และก็ต้องขอบอกกล่าวกันก่อนนะครับว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์โดยกว้างๆเป็นการพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์จำเพาะเจาะจงดวงใดดวงหนึ่งเป็นการส่วนตัวก็โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วไม่ชอบไม่ใช่ไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านมองข้ามไป แต่ถ้าชอบถ้าใช่และถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวกันก่อนนะครับว่าทางโบราณจารย์จะไม่เอ่ยถึงเนื้อหาและความหมายของดาวเกตและดาวมฤตยูให้เป็นไปในเชิงวิชาการมากนักจะพูดคุยกันแค่พอเข้าใจได้จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาหรือเยินเยอะมากนักพูดกันคร่าวๆก็พอเริ่มที่ดาวเกตส่วนใหญ่มักจะสื่อถึงเรื่องของจิตวิญญาณหรือเหตุอันไม่คาดคิดหรือคาดไม่ถึงหรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนต่างชาติต่างมิติต่างเวลาหรือเป็นเหตุปุบปับฉับพลันรวมถึงพวกเทคโนโลยีสมัยใหม่การขับเคลื่อนด้วยพลังงานต่างๆประมาณนี้ส่วนดาวมฤตยูก็มักจะสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าๆไปสู่สิ่งใหม่ๆการปฏิวัติการปฏิรูปการพัฒนาในด้านต่างๆหรือเกิดเหตุที่เป็นไปแบบผิดฝาผิดด้านประมาณนี้เมื่อดาวทั้งสองดวงนี้มากุมกันหรืออยู่ในเรือนเดียวกันก็จะเกิดปรากฏการณ์ให้เจ้าชะตามีพฤติกรรมผิดแปลกแตกต่างไปจากเดิมโดยเฉพาะเรื่องของความคิดจิตใจมักชอบทำตัวแปลกแยกออกจากสังคมชอบสิ่งเก่าของโบราณได้เข้าไปสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งมหัศจรรย์ศาสตร์โบราณเช่นโหราศาสตร์แพทย์โบราณ หรือพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณหรือการค้นหาความรู้แปลกใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนถ้าจะพูดกันให้เข้าใจง่ายก็คือเป็นการกลายสภาพจากเก่าไปสู่ใหม่และจากสิ่งใหม่ย้อนกลับไปในสิ่งเก่ายกตัวอย่างเช่น ท่านบางคนไม่เคยเชื่อเรื่องดูดวงแต่พอดาวเกตมากุมกระดาวมฤตยูก็กลับกลายเป็นสนใจใฝ่รู้ศึกษาเล่าเรียนจนเป็นครูบาอาจารย์ด้านดูดวงไปเลยก็มีหรือบางท่านจากที่เป็นครูบาอาจารย์ด้านดูดวงกลับกลายไปสนใจในเรื่องศาสนาปรัชญาความรู้ความเป็นไปของจิตต่างๆจนสามารถทิ้งอดีตไปในที่สุดหรือบางท่านเป็นนักบวชที่บำเพ็ญตนมานานก็กลับสิกขาลาเพศเป็นคฤหัสถ์ก็มีหรือบางท่านปฏิเสธเทคโนโลยีมาก่อนหน้านี้พอมาถึงช่วงนี้ก็กลับกลายเป็นผู้ใฝ่รู้เรียนรู้จนเป็นผู้เชี่ยวชาญไปเลยก็มี ถ้าเป็นในด้านการเงินก็จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำธุรกรรมด้านการเงินคือเกิดการใช้จ่ายในรูปแบบที่ไม่ใช้เงินสดมากนักแต่กลับไปใช้เงินดิจิตอลแทนถ้าเป็นนวัตกรรมด้านเครื่องยนต์กลไกก็เป็นการใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานชนิดใหม่ๆหรือใช้หลักการผสมผสานก็เป็นได้เช่นกันจากที่กล่าวมาพอสังเขปนี้ก็เพื่อให้ท่านได้เข้าใจและมองเห็นถึงความหมายกับของดาวเกตที่มากุมกับดาวมฤตยูถ้าดาวทั้งสองดวงนี้มาสถิตกุมกันในเรือนราศีใดหรือลัคนาใดก็จะเกิดผลโดยตรงหรือเห็นชัดในราศีนั้นๆรวมทั้งจะมีผลข้างเคียงบ้างก็จากการที่มีเกณฑ์ในด้านโยกหน้าโยกหลังเล็งกันและตีโกนซึ่งก็จะขมวดรวมให้เป็นความหมายที่พอจะทำความเข้าใจได้มากขึ้นส่วนจะส่งผลมากหรือน้อยได้หรือเสียดีหรือร้ายอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาเดิมของแต่ละบุคคลว่ามีดาวอะไรตั้งรับอยู่หรือเปล่า ดูแล้วก็อย่าจริงจังหรือซีเรียสจนเกินไปนะครับให้ถือเสียว่ารู้ไว้ใช่ว่าก็พอ เอาละทีนี้เราก็จะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ก็ดูได้เช่นกันครับการที่ดาวเกตและดาวมฤตยูมากุมกันหรืออยู่ร่วมเรือนเดียวกันในราศีพฤษภอันเป็นภพปุตตะซึ่งหมายถึงบุตรบริวารสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ได้มาใหม่โดยทั้งหลายทั้งหมดนี้ก็จะเกิดกับชาวราศีมังกรในช่วงนี้หลายอย่างเริ่มจากสำหรับบางท่านที่มีบุตรยากถ้าได้ไปปรึกษาแพทย์หรือศูนย์การแพทย์เกี่ยวกับการมีบุตรยากท่านก็จะได้รับคำตอบที่ดีหรือมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้ หรือบางท่านจะมีลูกน้องบริวาร พนักงาน ลูกจ้างเข้ามาใหม่ เข้ามาเพิ่มเติมในหน่วยงานของท่าน หรือองค์กรของท่าน หรือบางท่านที่เป็นโสดมานาน หรือเป็นม่ายมานาน ช่วงนี้ท่านก็จะได้คบ จะได้คุยกับคนใหม่ ซึ่งถูกจริต ถูกสเปค ถูกใจกัน ถึงขั้นว่าจะต้องสานต่อความรัก ความผูกพัน สร้างครอบครัวไปเลยก็ได้ หรือบางท่านจะได้ย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน ไปสถานที่ใหม่ ไปรับตำแหน่งงานใหม่ ได้เจ้านายใหม่ เพื่อนร่วมงานใหม่ ได้ปรับปรุงต่อเติม ซ่อมแซมบ้าน และที่อยู่อาศัยใหม่ก็เป็นได้เช่นกัน บางท่านที่ไม่เคยไปทางถิ่นต่างแดน หรือไปต่างประเทศ ก็มีโอกาสจะได้เดินทางในครั้งนี้ ซึ่งที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ จะได้มาแบบออกแรงนิดหน่อย หรือไม่ได้ออกแรงเลยก็ได้ คือได้มาโดยง่าย หรือได้มาโดยการยินยอมพร้อมใจ ได้มาโดยเสน่หา ก็ถือได้ว่าชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะเฮงนิดๆว่างั้นเถอะ และเมื่อกล่าวถึงผลดีแล้ว ก็ย่อมมีผลเสียด้านลบแทรกปนเข้ามาเช่นกัน คือตัวเจ้าชะตาราศีมังกรเองมักจะสร้างเงื่อนไข หรือมีข้อแม้กับตัวเองเยอะ ทำให้เกิดมุมมองที่จำกัด มองไม่รอบด้าน หรือเป็นการระแวดระวังตัวจนเกินไปหรือไม่ จนบางครั้งต้องพลาดโอกาสดีๆ ที่สมควรจะได้ จนถึงบางครั้งกว่าจะตัดสินใจได้อีกทีก็สายเกินไปแล้ว หรือที่เรียกว่าคว้าน้ำเหลวในตอนจบก็เป็นได้เช่นกัน อาทิเช่น ถ้าท่านเป็นเจ้าของกิจการงานอิสระ มีลูกค้าใหม่เข้ามาติดต่อทำการค้าขายกับท่าน แต่บริษัทของท่านมีเงื่อนไขที่ไม่ยืดหยุ่น หรือท่านมองลูกค้าที่เข้ามาติดต่อว่าไม่น่าเชื่อถือโดยดูจากบุคลิก ทำให้ท่านปฏิเสธที่จะทำธุรกิจกับเขา แต่หารู้ไหมว่าคนเรามองกันแต่หน้าอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมองให้ลึก ท่านเลยพลาดโอกาสที่จะได้ลูกค้าที่ดี อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับ ยังไงก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ ของแบบนี้ว่ากันไม่ได้ ถ้าดวงมันจะพาไปก็เลี่ยงยากเช่นกัน ก็เก็บไปพิจารณาดูนะครับ ก็สรุปเอาตอนท้ายไว้เลยว่า ท่านชาวราศีมังกรจะได้พบโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องคนไม่ว่าจะเรื่องบท เรื่องบริวาร เรื่องคู่รักคู่ครอง คู่ค้าคู่ขาย คู่หุ้นส่วน ที่จะมาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชะตาชีวิตของท่านในช่วงนี้ โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าดูดีกับท่านมากเลยนะครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ